สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบนะครับเดือน เจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับคลิปนี้มัดรวมสีนอยนะครับผมก่อนเข้าไปรับชมนะครับแอดขอฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆสำหรับนะครับสูตรเม็ดเดียวของเราเมื่อวานนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับพี่ถึงอาจจะไม่มาในรอบปกติเนาะแต่ก็มาในตัวรองนะครับเลขวิ่งก็มานะครับตัวรูดก็มาเมื่อวานนี้นะครับ สำหรับนะครับผมเมื่อวานนี้ผมไม่วิ่งสามรูดหกนะครับเน้นรอบปกติรอง วี ไอ พี นะครับเฉพาะกิจศูนย์หกศูนย์สองหนึ่งนะครับรอบแรกของเราใครเอาหกไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่หกสิบนะครับผม ส่วนในรอบพิเศษนะครับศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หนึ่งนะครับรอบนี้ไม่มีนะครับส่วนรอบปกติที่ผมเน้นให้นะครับสาม สาม เก้ากับแปด สี่นะครับของเราใครเอาสามไปวิ่งไปรูดนะครับพี่เข้าไปที่สามเก้านะครับหรือว่าใครเอาสามมาประกบคู่ในตัวเจาะเนาะเข้าไปที่ เข้าไปที่สามเก้าตรงๆเลยนะครับ ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับผม ส่วนในรอบนะครับผมส่วนในรอบ วี ไอ พี ก็เจ็ด เก้า หกกับแปด เก้านะครับของเรานะครับใคร วิ่งรูดที่หกนะครับในรอบ วี ไอ พี ก็เข้าไปที่ หก เก้า เก้า หกในตัวเน้นตัวเจาะนะครับเมื่อวานนี้ถือว่าโอเคนะครับเลขวิ่งกับเลขรูดนะครับก็มาเนาะนะครับพี่ๆสำหรับแนวทางของวันนี้นะครับ ก่อนไปรับชมนะครับน้องแอดขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับพี่ๆท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับกำลังมองหาบ้านเสี่ยงโชคเนาะอาจจะเป็นพี่ๆสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับท่านใดสนใจนะครับบ้านเสี่ยงโชคก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินดูก่อนได้นะครับผม วันนี้นะครับพี่ๆฮานอยสูตรเม็ดเดียวของเราคลิปแรกนะครับ สายวิ่งนะครับ สายวิ่งผมให้ไปที่เลขเจ็ดนะครับผม ส่วนสายรูดผมให้ไปที่เลขสี่นะครับ เน้น รอบปกติ รอง วี ไอ พี นะครับผมรอง วี ไอ พี นะครับ สายรูดก็จะมี สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่นะครับ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด แล้วก็สี่เก้านะครับ มาดูสายเจาะนะครับ สายเจาะนะครับผม ผมได้ สี่หนึ่งนะครับ สี่สอง สี่สาม สี่ห้า สี่เจ็ดนะครับผม เนาะ นะครับวิ่งเจ็ดรูดสี่นะครับตัวเน้นตัวเจาะ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่ห้า สี่เจ็ดนะครับใครไม่ชอบสี่เนาะอาจจะชอบเจ็ดก็เอาเจ็ดมาประกบคู่ได้นะครับ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดห้านะครับ หรือว่าเจ็ดสี่นะครับเนาะประมาณนี้ หลักร้อยนะครับ หลักร้อยผมให้ไปที่เลขสามนะครับ พี่ๆให้ไปที่เลขสาม ก็จะเป็นสามสี่สอง สามสี่เจ็ดนะครับผม สลับแนวทางหวยฮานอยนะครับสูตรเม็ดเดียวก็จะประมาณนี้นะครับ ชื่นชอบยังไงแล้วค่อยนะครับ พิจารณารับชมนะครับพี่ๆก็คลิปนี้ขอให้ดวงเฮงดวงปังทุกท่านนะครับผมขอบคุณพี่ๆสมาชิกนะครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้แอดนะครับแล้วก็คอมเมนต์ดีๆนะครับผม เดี๋ยวเจอกันในคลิปที่สองนะครับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ